สวัสดีครับผมอยู่ที่ร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับ วันนี้มีคนมาหาผมถึงร้านเลย ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อหมูน้อยครับ
หมูน้อย
ใช่ครับ
มาจาก
ซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับ
ออสเตรเลียนะครับ นี่เป็น FC หม่อมถนัดแดก ตัวจริงเลยนะ เพราะในสั่งเสื้อไปด้วยที่ใส่เสื้อมาร้านผมผมก็งงเลย
อืม
<laughs> วันนี้กินอะไรครับ
วันนี้กินแกงพะแนงใช่ไหมครับ
พะแนง
แล้วก็กระเด็กแดม
แกะ
แกะเด็กขอโทษพูดไทยนิดหน่อยนะครับก็ไก่ทอด
แลมแลม ไก่ทอด
ข้าวสวย
ข้าวสวย
ก็คิดว่าคนไทยไม่ชอบแลมว่าชอบเหรอ
คนไทยก็กินแลม
อืม
ออสเตรเลียนี่มีแลมเยอะเลย
พี่แลมเยอะคนออสเตรเลียชอบ
อร่อย ชอบมากเลย
อร่อยนะ roast lamb
รสแลม
ทำ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
มาไปตุ๋น
อืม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 อร่อยมาก
นี่เป็นฝรั่งกินข้าวแกงนะครับวันนี้
อืมใช่ช่วง
เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ด
ว้าวเผ็ด
แพทย์แพทย์
อืม
<laughs> มันต้องแพทย์
เผ็ดสำหรับฝรั่งฝรั่งอุ้ยชอบแต่พ่อ
ชอบแต่แพทย์
อืมกินข้าวสวยนะพ่ออืมอืม
ไหวไหม ไหวนะ
พูดมากว้าว
<laughs> ชื่อหมูน้อยด้วย
อืมอืมอืม
ใครตั้งให้อ่ะ
อืมฮะ
ได้เมียคนไทยอ่ะ
มีแฟน
แฟนคนไทยอ๋อแฟนเป็น
อืม
FC หม่อมไหม
ชอบ
ชอบ
อืมอืมอืมแฟนทำอาหารไทยเก่งมาก
อ๋อ
ที่ออสเตรเลียทำงานที่ร้านอาหารออสเตรเลีย
อ๋อ
อืม
อ๋อแฟนไปทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียก็เลยเจอกัน
อือฮึอือฮึ ทำอาหารร้านอาหาร
ร้านอาหารไทยที่ออสเตรเลีย
อืม เออร้านอาหารไทยร้านอาหารฝรั่ง
อ๋อทำที่นั่นด้วยอ๋อ
ทุกอาหารที่ hotel ที่โรงแรม
อ๋อที่โรงแรมที่ออสเตรเลียเลย
ครับครับ
แฟนของหมูน้อย
ใช่แฟนสวยคิดถึงแฟน
เออ แล้วนี่มาเมืองไทยจะกลับเมื่อไหร่
อ๋อ กลับออสเตรเลียอีก2 วันนะครับ
อ๋ออีก2 วัน
ก็กลับมา3 เดือน4 เดือนก็ได้นะ
อ๋อ
ต้องทำงาน
อ๋อ
อืม
นี่ตั้งใจมาหาผมเลย
อะไรนะครับ
ตั้งใจมาหาผมเลยใช่ไหม
อืม
เนี่ยใส่เสื้อมาเนี่ย
อ๋อใส่เสื้อเพื่อนเพื่อนแฟนสั่งเสื้อที่ประเทศไทย
อ๋อ
เซ็นที่โรงแรม
อ๋อที่โรงแรมโอ้
อืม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 ฉลาดเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อืม ใช่ใช่ชอบเสื้อมาก
เออ
วัสดุ
ขอบคุณมากนะครับหมูน้อยที่อุตส่าห์มา
เออเจอกันนะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรนะเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก